คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา คล้ายวันพระราชสมภพรัชกาลที่ 10 คล้ายวันประสูติฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ เลขหวยต่อไปนี้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับ วันอาสาฬหบูชา ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ของทุกปี ซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม วันอาสาฬหบูชาเริ่มมีครั้งแรกเมื่อปี 2501 เลขมงคลมี 158 137 501 210 813 64 และ 13 01 และ 15 ครับ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 ไปจนถึงขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ซึ่งเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ ถ้าปีใดมีเดือน 8 สองครั้ง ก็จะเลื่อนมาเป็นแรม 1 ค่ำเดือน 8 ครั้งหลังวันออกพรรษาก็จะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ครับ ถ้าวันเข้าพรรษาเริ่มแรม 1 ค่ำเดือน 9 วันออกพรรษาก็จะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ครับ ระหว่างเข้าพรรษาพระสงฆ์ไม่สามารถจะไปค้างคืนที่อื่นได้ครับ ถ้ามีความจำเป็นก็จะค้างคืนได้ไม่เกิน 7 วันครับ เลขมงคลก็จะมี 183 783 188 830 15 14 03 38 18 และ 88 ครับ ฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ พระชนมพรรษา 65 พรรษา ประสูติเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2500 อันดับโปรเจียมที่ 4 เลขมงคลมี 957 250 651 157 47 65 และ 66 ครับ รัชกาลที่ 10 พระเจ้าอยู่หัว พระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2495 วันที่ 1 ธันวาคม 2559 ทรงขึ้นครองราชย์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม 2562 อันดับโปรเจียมที่ 1 เลขมงคล 287 495 245 559 159 526 46 71 10 28 27 และ 78 ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม คลิปนี้ปลาทูหวยเด็ดก็จบลงแล้วครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ